สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย มื้อนี้นวลพารวยพาพี่น้อง FC มา ติดตามหนูน้อยนำโชค ว่าเพิ่นสิมีการเว้าอีหยังอีกบ่ ติดตาม นวลพารวยมาค่ะ
ยกขึ้นมาพี่แต่บัด
แต่ตื่นขึ้น
นั่นนี่คือว่า39นะ
แต่ตื่น
คือบ่
เออ
คืออยู่ดีเนาะ
บางนึง39 39อยู่
เก่า บ่ทันได้ซื้อ
ถ้าฟังถ้าฟังเด้อ
นั่น
นั่น
เดี๋ยว
มันบอกมันชัดๆเด้อ
ถ้าฟัง ว่าแล้วว่าแล้ว
ท่านได้ซื้อนี่เรียกตัวนี้ มันเว้าคู่มือเนาะ
จ้ะเปิด
นี่อีกคลิปหนึงเอาบ่แม่น
ก็จะตื่นขึ้นเจ็ดเก้า
บ่แม่น บ่แม่น มึงว่าไปเบิดแล้ว น้องมันยิ้มดิ อืม มึงกัน แม่นอยู่บ่หำ79นี่ อืม หัวกัน79อู้น้ำลายหวย เออ อันสุดท้าย39ดีเนาะ ก็สิหลายโตจ้ะ
มันก็ซื้อ79กับ39ตัวก็เท่านั้นตัวสองตัวนั้นมันบ่หลายตัว
เอา
เอ้าบักลาให้ถึกบ่น้อเว้าให้ตาฟังดู บักลาเว้าแม่นหรอบ่น้อนี่เนาะ
ถามมาถือว่า แบบนี้แหละ
โอ้ถึกติ
ถือกบ่ลูก
เอาแสดงว่าถึกแล้ว
เฮ้ยบักละ
ถือตัวมีแต่ผู้ฝันดี
ถือกบ่ 79
ฮะ
แม่มันก็ฝันว่าอัน
อันจีจีเลยลืมเลย
เออ
แม่น
เออนั่น
ว่าจีจี
ฝันว่าตุล้อมปอกข้าวหลามให้กินแม่นก็ไปเบิ่งว่าฝันว่าได้กินข้าวหลาม
อืม
ก็ว่าเลข68กับ44นี่ดิ แต่ว่าอันเลขว่าอันไข่แตกใส่มือก็ยายก็ซื้อเลขอัน แล้วก็มาฝันว่าไข่ไก่น่ะแตกใส่มือ
อืม
แตกใส่มือบัดนี้ไปเบิ่งเลขก็ว่า39กับ77
อืม แม่นฝันดีอยู่ติ
ฝันดีอยู่มันฝันว่าตุล้อมปอกข้าวหลามมันกินว่าซั่น
อืม
อยากได้ตอน
โอ้ยบักลานี่แหม
เพิ่มดื้อแล้วว่ะ
บักลาอยากได้บ่ลูก
อยากได้เด้
โอ้ยท่านบักลาบอกเลขถูกเดี๋ยวตาสิซื้อมาให้ดอกเว้ย
ตับจ้ะ
เอาบักลา บักลาเว้าให้
ถือกแล้วนั่นแหละ
มันถูกแล้วบ่ลูก
ครับจ้ะ
ถูกแล้วติ คุณแม่ก็ฝันดีติลูก
แม่ฝันว่าตาล้อมมาปอกข้าวหลามให้กิน
ครับ
ตะล่อมก็เป็นศูนย์แล้วเด้อ
ฝันว่าตะล่อมเอาข้าวหลามมาฝากให้กินติ
เป็นศูนย์แล้วเด้อ
ปอกข้าวหลามให้กินว่าซั่นแล้วมันยังมีข้าวหลามอยู่สองแท่ง
ถ้าได้กินของง่ายตัวนี้มาแต่กุดแห่
เราเลยถามว่าอัน เอาเลือกเอามึงสิเอาอันใดว่าซั่นแล้วก็เลยปอกให้กิน
อืม
อันที่ไอ้พ้าวเรียกนะ
อ่า
ไอ้พ้าวมันก็เลยไปอ่านเบิ่งเลขว่าฝันว่าได้กินข้าวหลามก็เลขบักหลานี่แหละกับเลขวัดนี่แหละ
ตัวใดล่ะ
868กับอัน44ว่าซั่นเลขกินข้าวหลาม
กินข้าวหลาม68กับ44ติ
แม่น แต่ว่าพากันซื้อเลข44ไว้และดิจังว่าแม่นมาฝัน
อ้าว โอ้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ 79บ่
79ก็ซื้อ
ซื้อ
โอ้
เขาบ่ทิมหรอกเขาซื้อไว้ตั้งแต่ต่องวดพุ่น
อืม
แต่มันเว้าแต่โดนนะเนาะบักคำน้อยนี่เนาะมันเว้าแต่โดนแล้วเด้นี่
นั่น
อ่า
นั่น
ปลาก็บ่ย่าง
บ่เว้าดอก
อืม
จอบเอามื้อเช้าเล่นโทรศัพท์อยู่มันเว้าก็เลยอัดทันแม่น
มื้อเช้านี่บ่ เว้ามื้อเช้า
อันนี้อัดมื้อเช้านี่แม่นบ่นี่
เว้ามื้อเช้า อัดมื้อเช้า อีพ่อนอนอยู่หั่นถามอัน
เอายาย
จ้ะ
อ๋ออีหลีบ่พ่อแฮงบ่ทันซื้อว่าซั่น
เออ โอ้ซ้ำมาซ้ำมื้อมาซ้ำให้คุณตามื้อนี้บ่ลูก
สิไปหยังบ่หั่นเนาะย่องไปนั่น
ซ้ำมื้อนี้แล้วเอาไปไป
ไปหาแนวเอาแล้ว
บ่แม่นมันสิไป
ไปหายายเฒ่า
หยัง
มาซ้ำตอนไหนล่ะตอนสายหรือตอนเช้า
วังใดๆนี่แหละวัง้ก่อนอัน
โอ วัง
เลขปู่เพิ่นสิมานี่ล่ะ
โอ้ก่อนเลขเพิ่นสิมาติ
อยากนอนนี่งอแง
เอาสิไปไสอ๋อนอนนอนลูกนอนนอน
อยากนอน อยากนอนแล้วครับอยากนอนแล้วครับ
นอนเลยครับนอนเลยครับคุณตาบ่กวนดอกคุณตามาเล่นนำซื่อๆมาถามว่าบักหลาบอกว่าจั่งใดว่าซั่น คุณยายก็อัดคลิปไว้ให้แล้วมาเปิดให้ฟังอีกแหน่หั่นน่ะเดี๋ยวเอาคลิปมาเปิดให้ฟังดูบักหลาเว้าว่าจั่งใดนี่แหม
คิดมาเปิดฟังดู
มาคลิปบักหลาเว้าว่าจั่งใดน้อ คุณยายบักหลาอัดคลิปไว้แล้ว
เออแต่ว่าเสียงเจ้าของ
เกิน
ว่าของเจ้าของนี่นะเกิน
ก็เก๊กเก่า
เราอยู่มัดมือ
อายเสียง
เสียงเจ้าของ เสียงเจ้าของ
79หรือ39ผู้กันมึงว่าอ๋อมันทองด้วย
มันก็79นี่ล่ะตาก็ไปฟัง
เว้าได้แต่คำเดียวนี่บ่บักหลานี่แหมเว้าได้แต่79นี่บ่ฮะ ให้ปังๆเด้อลูกเด้อ
ครับจ้ะ
บาทสุดท้าย
ให้ปังๆเด้อ
บาทสุดท้ายจำเก่ามัน <laughs> ว่างั้น
ฟังซอยกันติ
ยังสงสัยอยู่นี่ยังสงสัยเปิดอีกแปรยังสงสัยอยู่นี่มัน
39ว่าติ
มัน39หรือ79นี่
มันจังกับ
อ้าวพี่น้องฟังนำกันนะครับเด้อเบิ่งฟังนำกัน
นี่แหละพี่น้อง อันคุณยายเพิ่นอัดคลิปไว้ให้มื้อเช้านี่เพิ่นว่ามื้อเช้านี่มัดมาเลยค่ะ เพิ่นมาเว้าอีกแล้ว นั่นล่ะเสียงหนูน้อยที่เพิ่นเว้า
อ้าว
เขินดูมึงเขินดู
โอ้บักหลาเฮ็ดหยังเนาะบาดนี้เนาะ มาพี่มาพี่หันหน้ามาหาตาเร็วๆ
พวก
หันหน้ามาเด้อรูปหล่อเว้ยบักหลานี่แม่รูปหล่อโอ้ยเอ้าหันหน้ามาอีกเอ้ายิ้มยิ้มยิ้มหน่อยเร็ว
มาฟังดูผู้ใดนี่จ้ะนี่ไหม นี่ไหมนี่
เชิญเชิญ
อ่า
โอ้บักหลานี่คือหูถูเว้ย คือหูเถอะเว้ยคนหน่อยเนี่ย
ให้เพิ่นแปล ให้เพิ่นแปลเอาย่ามันบอก
นี่แหละครับหนูหน่อยก็ได้
เขินค่ะเขินแน่เนาะหา
พี่น้องคือสิได้ยินได้ฟังแล้วเนาะครับ
มาลูก
ตามที่ร้านหน่อยเพิ่นเว้าก็ได้
มาลูกมา
ก็น่าสิเป็น79ชัดเจนครับ แต่ว่าก็มีอยู่บางคำคือจัง39 39นี่ก็อันนี้ก็ไปฟังเอาครับ พี่น้องฟังเบิ่ง ว่าเป็นจังได แต่ว่าก็ว่ามันตามที่สพโชคฟังก็ว่ามันชัดแล้วล่ะ สิให้เปิดให้ฟังอีกอยู่ครับ ตอนท้ายๆคลิปเนี่ยเอาเปิด เดี๋ยวให้พี่น้องเพิ่นฟังอีกฟังหลายๆเที่ยวครับ ฟังหลายๆเที่ยว
ฟังเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม อยากอาย
มันสิล่มนี่ล่ะ
เขินว่าหั่น
ล่มเด้
เท่าแล้วก็
ครับนี่แหละครับ เสียงหนูน้อยครับ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เขามารับชมรับฟัง
ออกมาพี่ลูกมันสิล่มมา แม่แก่เสียหายฮ้อนแล้ว
ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องเด้ออันนี้เด็กน้อยก็
เด็กน้อยเว้าบ่ทันเป็น
เว้าให้ฟังสิเด็กน้อยก็เว้าบ่ทันเป็นเพิ่นก็เว้ามาจั่งซี้ก็เป็นคำอุทานเนาะครับเนาะเป็นคำเว้าออกมาก็ พี่น้องก็ลองไป
นี่แหละค่ะ
วิเคราะห์เบิ่งครับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ไอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หลานน้อยเพิ่นก็เว้ามาจั่งซี้ล่ะค่ะ คือสิฟังชัดแล้วเนาะค่ะ ชัดเจนเนาะค่ะ ถูกใจ ขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามารับชม
ไผโทรมา
คันถูกใจก็
แม่
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนวลพารวยในเด้อ้ค่ะ
มานี่มานี่เร็วๆโทรมาแล ว
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เอามาเว้านำแม่แล้ว